สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ ใน Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย ผมได้บัตรมา เป็นบัตรผ่านนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่ชั้นสอง เอาบัตรไปให้หุ่นยนต์นะครับ เพื่อเข้าไปในห้องเก็บสินค้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันอย่างว่องไว เพราะฉะนั้นเราจะตัด โอเค เรามาถึงกันแล้ว มาถึงอย่างรวดเร็ว ไปรีบไปชั้นสาม เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปนะครับ ต้องระวังหุ่นด้วย โอ้ยโดดฉากอะไรนักหนาเนี่ย คือมัน คือมันไม่ได้กินการ์ดจอหรอกเกมเนี้ย มันกินฮาร์ดดิสก์มากกว่า คือฮาร์ดดิสก์มันต้องรุ่นแรงไง แต่ของผมมันมันเป็นรุ่นไม่ค่อยแรงฮาร์ดดิสก์อะ คือรู้สึกมันต้องใช้ เอส เอส ดี มั้ง แต่ของผมเป็น เอช ดี ดี ซึ่ง เอส เอส ดี เนี่ยมันจะประมวลผลได้เร็วกว่า แต่ว่าอายุการใช้งานอะไม่ค่อยนานนะครับผม แต่รุ่นที่ผมใช้เนี่ยประมวลผลช้าแต่อายุการใช้งานนาน โอเคแป๊บนึง ไปเลยไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องเก็บสินค้า โอเคนี่แหละ ชาร์จแบตก่อน โอเคมา มาเนี่ย บัตร ทำไมต้องทำท่างั้นด้วยอ่ะ หายไปดื้อๆเลย ยินดีรับสู่ห้องเก็บสินค้า
Work off the calories while you eat.
เอ่อ มาสมัครสมาชิกตอนนี้เลย
Super cool perks include
จะรับส่วนลดการซื้อพิซซ่า
fries,
เฟรนช์ฟรายคุกกี้
Now that's the smell of fitness.
โอ้โห นี่มันศูนย์ นี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่นี่แหละ ไม่ใช่ห้องเก็บสินค้า นี่มันศูนย์อาหารนี่หว่า ของเล่นเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนฟิตฟิตเนสเลย ในห้างมีฟิตเนสด้วย โอ้โห อ๋อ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 โดนชนแล้ว ไอ้หุ่นนี่แหละ มีล็อกเกอร์ให้แอบด้วย ดีเลย เดี๋ยวเราจะใช้วิธีเอาลัดของเรา แต่ผมรู้สึกเกมนี้ยากกว่าเอาลัดนะ หืม ไอ้หุ่นนี่อยู่อีกแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
So, there is a vent in this maze that leads to the Monty Golf Catwalks.
มันมี ท่ออากาศอยู่ในเขา วงกต ที่ไปพาไปหา Monty ได้
I believe there is a control panel for the maze around here somewhere.
แต่น่าจะมีแผง ควบคุมอยู่นะ แผงควบคุม โอ้โห มีเขาวงกตนี่หว่า โอเคนั้นเดี๋ยวต้องหาห้องควบคุมก่อน รู้สึกมันจะขวางทางเราหมดเลย หืม อันนั้นใช่ห้องควบคุมหรือเปล่า อ่าใช่ อ่าใช่ ด้วย
These buttons change the maze.
ปุ่มมันเปลี่ยนเขาวงกต
I wonder what the right combination is.
สงสัยต้องแก้เองซะแล้ว ต้องแก้ต้องแก้ปริศนา อ่านี่ไง เอกสาร คนอื่นอยู่ไหนกันหมดดีโอเป็นคนเดียวนี่ที่ควบคุมเขาวงกตแต่ว่าฉันไม่ได้เห็นเขามาเป็นเดือนแล้วไอ้หุ่นยนต์นั่นน่าจะรู้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ดีโอสมควรที่จะถูกฝึก เพื่อที่ทำงานที่เขาวงกต แต่ว่าเขาให้หุ่นยนต์ทำงานเองอ้าว เดี๋ยวฉัน คอยดูตรงนี้ก็ได้ โอเคเดี๋ยว เหมือนเหมือนผมจะรู้ปุ่มอะ โอ้โหอะไรเนี่ย เด็กหายนั่นหรือ โอเค save ก่อน save โอเคคุณผู้ชม หลังจากที่ผมแก้ปริศนาเขาวงกตโคตรนาน มา ที่จริงผมทำสูตรไว้แล้ว ไปดูได้เลยนะ สูตรนี้ถ้าเกิดมีผิดขออภัยนะเพราะว่าคือ มันสุ่มมาไง โอเคที่ไปกัน ไปตามหา Monty นะครับอุ้ยเพิ่งโหลด น่าจะมีตัวนั้นอยู่นะ โหลดชาร์ก โหลดผี โอเคเนี่ย อุ้ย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  มี save save ก่อนเลย ขี้เกียจแก้ปริศนา save เลย อะไรเนี่ย ปืน ยิงตามเป้าเหรอ ลองดิ ผมไม่โดนเลยเอาใหม่ ใหม่ เอ๊ะมันใช้ยังไงเนี่ย นั่นเรียบร้อย อะไรอีก เฮ้ย Monty โอ้โหอะไรเนี่ย จะมาทำไม มาเรามาสู้กันดีกว่า อ้าวเรียบร้อยปืน อะไร นี่ก่อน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  นี่ก่อนนี่ก่อน โอเคโอเคโอเค เอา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  เฮ้ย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 กระโดดมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดดเมื่อกี้ อยู่ไหน อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มายังมายัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เรามองหาก่อนเรามองหา อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด ใจเย็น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  เฮ้ยเวละ โอ้โหเอ้ย เฮ้ย โหโห เอาเหนื่อยอีก มาแล้ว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  เว้ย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  ใจเย็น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 พี่ใจเย็น ใจเย็น เว้ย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  เว้ยเว้ยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้ต้องไม่ให้มันเจอก่อน เว้ย วิ่งโคตรเร็วเลยมาโท เอามา เร็วเร็วเร็ว ยิงให้หมดยิงหมด โอเคหมดแล้ว เฮ้ยหืม เว้ย เที่ยวกายอะไรเรา โอเค ยิงยิงยิง ยิงให้หมดยิงหมด ได้เปล่าได้เปล่า โอ้โหไม่ได้เลย พูดแต่ประโยคเดิมนั่นแหละน่าเบื่อ โอเค ได้แล้วได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย กระสุนหมดอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Monty Monty ใจเย็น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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอเคโอเค ออกไปก่อน ออกไปก่อน เฮ้ยโอ้โห มันได้ยินเสียงแน่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยทางนี้ทางนี้ กระโดดกระโดด นี่มีอีกอันมีอีกอัน โอเค เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า โอเคเรียบร้อย กดอะไรอะ กดหม้อน้ำเหรอ โอเคโอเคโอเค ต้องแข่งกับเวลา เราไปที่ถังน้ำก่อน โอ้โหโอ้โห ไปเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิวิ่งเร็วเร็ว มันเรียกแต่ Little Guy น่าน่าเบื่อเนี่ย เอาเอาเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย โอ้ยโอเค เฮ้ยปุ่ม โอเค อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเหอะ กดเลย เฮ้ย เฮ้ยพื้นพัง โอเค อุ้ย เฮ้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเค เราต้องเอาแว่น ไม่ใช่เอาแว่นเอากรงเล็บ กรงเล็บ ขอโทษนะ แต่ต้องขอหน่อย โอเคกลับ อัปเกรดเฟรดดี้นะครับ อุ้ยศพหาย ที่เดี๋ยวเราต้องเอาตัดที่นี่ แล้วจะออกไปยังไงเนี่ย แป๊บนึง หลังเวที เฮ้ย เฮ้ยเดินทะลุได้ เอาเนี่ยเจอแล้ว โอเคโอเค ขวาซ้าย โอ้โหดีนะไม่ตายเมื่อกี้ กลับมาที่ห้องครัวอีกแล้ว มา โอเคก่อนไป save ก่อน คุณผู้ชมครับ ผมกลับมาที่ห้องครัวอีกแล้ว ที่เหลือเราต้องไปอัปเกรดเฟรดดี้นะครับ มา save ก่อน save ไปเลยไหมใช่ โอเค เฟรดดี้ไม่น่ามาได้นะ คุยมาได้ด้วย เฟรดดี้อยู่นั่น เดี๋ยวต้องกลับก่อน ปัญหาคือไอ้หุ่นเนี่ย โอเคโอเคโอเคต่อไปต่อไป จริงไม่อยากฆ่าหุ่นหรอกหุ่นมันมันก็น่าสงสารนะ เพราะว่าคือ เหมือนมีคนบังคับอยู่อะ เอาเอาเอาไปดิ หุ่นยามแต่ไอ้หุ่นยามนี่ผมเกลียดนะ เฮ้ยเร็วๆเข้า โอเคโอเครีบไปรีบไป นั่นดูนั่นนั่นดูสองตัวอีก เฮ้ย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 ไปดิ โอเคโอเค อืม ผมเปล่าผมเปล่าผมเปล่า โอเคโอเค เฮ้ยแต่ save แต่ save โอเคโอเคโอเค ลิฟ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  โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปที่ห้องห้องควบคุมนะครับผม ไม่ใช่ดิห้องเป็นอะไร เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ โอเคมา เรารีบไปกันดีกว่า เฮ้ย ผมไม่ค่อยชอบปริศนาเขาวงกตเลย มันมันยากเหมือนกัน อือหือหุ่นพวกนี้เต็มเลย ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็น Phantom Freddy นะ ตัวเนี้ย ตัวละครจากภาคสาม โอเคเดี๋ยวผมต้องไปห้องล็อกซี่นะครับ เพราะว่าห้องล็อกซี่จะมีลิฟต์อยู่ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ย ผมว่ารีบไปดีกว่าเราไม่อยากให้คลิปมันมันนานนะครับ โอเคทางนี้ เข้าไปเข้าไป เอาเข้าไม่ได้อีก ใครเป็นคนโมเดลห้างเนี่ย โอเคมีตู้เกมเลยอะนึกถึงตอนเด็กๆเลยที่เคยไปเล่นที่ห้างบ่อยมาก โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ต้องอัพเฟตี้ มา โอเคกรงเล็บ
Welcome to Parts and Service. Preparing for upgrade procedure.
เอาละเดี๋ยวจะอัปเกรดแล้วนะ
You may now enter the protective cylinder.
เธอเข้าไปข้างในเลย มาเดี๋ยวพี่เปิดประตู เอาเอาเอาจะเปิดไหมเนี่ย โอ เค
Let's begin by opening the arm casing.
เปิด แขน
Disconnect the colored cables to remove the old forearm.
โอเคเอาละ อีกแล้ว
It is important that you match the pattern correctly.
เดี๋ยวกดให้ถูก โอเค อ่ะ เอา
Great. Now place the new armature into the forearm casing.
เอา อะไรเนี่ย
With the new armature inserted, reconnect the colored wires.
แขนใหม่มาแล้ว โอเค โอเค
Great job. Now close the casing.
ปิดดิ โอ้ยเหมือนจะรู้อ่ะ
Good job.
โอเค
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
อีกแล้ว โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ โอ้โห เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย อ่ะ
Well
เออ หมดสักที
done. There is no need to perform the procedure on the other arm.
มา เรียบร้อย
The auto assist did it for you.
โอเค ไงต่อ นี่เปิดประตูครับ มาเครื่อง ดินอัปเกรด เรียบร้อย สามารถใช้กรงเล็บ Monty เปิดประตูได้แล้ว โอเค
My arms are different.
แขนของฉันแตก ต่างไปจากเดิม
Where did you get these parts?
เดิมมาจากไหน
I'd rather not say.
ไม่อยากพูดอ่ะ
How fortunate.
โชคไม่ดีเลย
I should now be able to smash through the cyclone fences around the building the way Monty does.
แต่คิดว่าน่าจะ ทำประตูรั้ว พังได้แล้วนะ เหมือน Monty ทำอ่ะ
Exactly like he did.
เหมือนเขาทำแหละ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เอาไงต่อ คุณผู้ชมตอนนี้ผมผมได้แขนใหม่แล้ว น่าจะทำลายประตูได้แล้ว ประตูรั้ว ผมจำได้ว่าประตูรั้วมีที่หนึ่ง ประตูรั้วตรงแถวๆในใน part สามมั้ง โอเค save ก่อน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ